งานมุกดาหารวันที่
ครับ
789 789 ที่พูดว่าวันที่ 789 เพราะว่าวันที่ 7 เนี่ย 18 นาฬิกาคือ 6 โมงเย็น
ครับ ครับ
มีกิจกรรมฟุตบอลกระชับมิตรคนวงการควาย แล้วก็กินข้าวเย็นร่วมกัน
โอ้โห
นะครับ
ได้กันกี่ทีมวงการควายเนี่ยเราเนี่ย
8 ทีม 4 คู่แพ้ตกรอบ
โห
รับรางวัลถ้วยใหญ่จากเลขาดำเป็นฟุตบอล 7 คน
เออ
ฟุตซอลเนาะฟุตซอลบอล7
เออ
คนใช่
โอเคมีทีมไหนบ้างจากหัวเมืองที่ไหนยังไงบ้าง
นี่พานทอง
เออ
พานทองมีทีมเจ้าทุย
มาหน่อยครับมาหน่อยครับ
พานทองเจ้าทุย หมอโก้ไหลาย
อ่า โอ้โห
บิ๊กไอซ์
นี่
เนี่ยประมาณนี้ครับ
โอ้โห
แล้วก็มีของที่มุกดาหารก็เป็นทีม เกษตรบางไทรใหญ่ครับ
จัดที่ไหนเอ่ย
จัดที่หน้าบ้านเลขาดำครับสนามบอลหน้าบ้านเลขาดำครับ
ว้าว
สนามฟุตบอลส่วนตัว
เออวันไหนนะ
วันที่ 7
ครับถ้ามีการตั้งทีมใหม่นี่เร็วๆนี้ได้ไหม
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ใช่เราเอาเป็นบอลกระชับมิตร
ขออะไร ขออะไรถ้าพี่น้องไปเนี่ยขอไปเป็นเสียงเชียร์กำลังใจ
ไปกินข้าวด้วยกันเพราะว่าเรามีเครื่องดื่ม มีรถแห่
มีอะไร มีอะไรบ้างน้ำส้มน้ำโค้กเป๊ปซี่
มีทุกอย่าง มีต้อนรับพี่น้อง
โอเค
เหมือนเป็นงานต้อนรับพี่น้องเพราะว่าวันที่
ครับ
8 จะเป็นงานประกวดควาย
อ่า
เป็นควายแคะควายเผือก
ครับ
แล้วก็ควายยักษ์
อ่ะพูดเลยทุกคนนี่ก็ถือว่าจดใจจ่อกับบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นเพราะมุกดาหารมีคอนเซปต์ที่ว่า
ครับ
อะไรนะพี่พึ่งละวินันพูดเมื่อวานเนี่ย
เสียชื่อไม่ว่า
เออ
เสียหน้าไม่ได้
นี่คอนเซปต์คือจัดเต็มล่าสุดวันนี้หลานล่าอยู่กับ สักทอง สักทองเป็นยังไงบ้างล่าสุดอัปเดตเลย
สักทองก็ เรื่อยๆนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆคืออะไรเรื่อยๆ
เรื่อยๆ เรื่อยๆคือพูดถึงการขายน้ำเชื้อเนาะ
เออ
ใช่ก็เรื่อยๆครับ ถือว่า
ขาดตลาดไหม
ขายดีในช่วงนี้
ขาดตลาดไหม
ไม่ขาดตลาดก็ยังพอมีอยู่
พอมีอยู่เนาะ
ใช่ใช่ใช่พอมีแบ่งพันธุกรรมครับ
ในเรื่องของ ติดต่อก็นี่เลยครับพี่หน่องเลยพี่หน่องจะเป็นในเรื่องของผู้
ครับ ครับ
คอย support พี่น้องเลยไปมานะ
ครับ ครับ
อ้าวงานยังไม่จบมีอะไรอีกวันที่7ที่8ที่9 ไล่ยาวๆเออ
เอาวันที่ 7เตะบอลเนาะแล้วก็กินข้าวด้วยกัน
ครับ
มีรถแห่
อืม
แล้ววันที่ 8เนี่ยวันที่ 8 ก็มีควายแคะควายเผือกควายยักษ์แล้วก็ชิงแกรนด์แชมป์ภายในวันใช่ไหมครับ
ครับ
แกรนด์แชมป์ก็จะเป็นแกรนด์แชมป์ควายเผือก
อ่ะ
เนาะถ้วย รัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์
ครับ
ก็ในช่วงเย็นก็จะมี
บุญทวีฟาร์ม
น้าแอดคาราบาวเต็มวง
เพื่อนพี่น้องคนรักสายเพื่อชีวิตครับ
ครับ แอดคาราบาวเต็มวงเนาะแล้วก็หนิงปัทมาหลังจากแอดคาราบาวเสร็จปุ๊บเราก็จะมี เสือดำอ่ะเลขาดำอ่ะเขาจัดรถแห่ยันสว่างเลย ครับแล้วก็เช้าวันที่9ก็มีประกวด ควายดำครับแล้วก็ชิงแกรนด์แชมป์
อยู่ในช่วงวัน พี่น้องไปก็
อยู่ช่วงวัน
ช่วงเช้านี้ก็จัดประกวดช่วงค่ำๆนี้ก็ฟังดนตรี
ครับ
เช้ามา ไม่รู้อะไม่หลับไม่นอนก็จัดการประกวดต่อ
ก็ต้องดูแลกันแหละ ครับ
โอเคในรอบ3 วันนะที่จะเกิดขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ของเดือนหน้านี้
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
ครับ
เอาอยู่อยู่แล้ว
แล้ว ช่างทองฟาร์มนี้จะมีอะไรไปโชว์ในนั่นขุมทรัพย์ที่เป็น คลังแสงของเรามีตัวไหนบ้างครับ
คือ เอางี้ดีกว่าเราไม่อยากว่าไปโชว์เราอยากให้พี่น้องไปเที่ยวหากันดีกว่า เนาะไปเที่ยวหากัน
ทุกหัวมุมเมืองน่าจะเจอกันอยู่ที่มุกดาหารแน่นอน
ครับผมมันไม่เหมือนงานประกวดควายมันเป็นเหมือนงาน meeting งานคนวงการควายไปเที่ยวไปเล่นไปกินด้วยกัน
ฝาก ทีมฟุตบอลกระชับมิตร
ครับ
ทั้ง8ทีม เราเล่นกันแบบพี่แบบน้อง
ครับ
ก็ ร่วมสนุกด้วยกันตลอดงานทั้ง3วันเลย
ครับ
7 8 9รับประกันเสียดำว่า ไม่ให้เสียหน้า
ไม่เสียหน้า
ไม่ให้เสียหน้า
คอนเซ็ปต์คืออะไรนะพี่ไก่
โอ้ตัวนี้ให้
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ใช่ครับ
เอาอยู่
เอาอยู่
เอาอยู่ทั้งวงการ
ครับยังไงก็ขอฝาก
ครับ
พี่น้องทุกท่าน ในช่วงวันที่7ที่8ด้วยคาดว่า แล้วโรงแรมมีที่ไหนบ้างครับ
โอ้โหโรงแรมตอนนี้เป็นห่วงมากเพราะว่าเราจัดงานตรงกับงาน meeting
มาเลยเอาควายมาเลย
ของฮาร์เลย์
ครับ
กลุ่มฮาร์เลย์อิมมอร์ทัลไทยแลนด์กลุ่มฮาร์เลย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ไม่ต่ำกว่า500คันที่มาในงาน
โอ้โห คนนี้ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึง
เต็นท์ที่อยากจะไปนี้พอมีไหมตอนนี้เหลือไหม
พอมีครับติดต่อไปได้เลยที่ Facebook ผมครับหนองนำพลครับ
ตอนนี้จุไปแล้วกี่พันตัว
ก็ตอนนี้100กว่าเต็นท์เต็มอยู่ ก็มีอยู่100กว่าเต็นท์
เอาพี่ไก่ครับฝากกำลังใจให้พี่น้องคนรักควายด้วย
ครับผมสำหรับพี่น้องคนรักควายนะครับงานที่มุกดาหารนี้นะครับก็ ที่1ที่2เนี่ยเราไม่ซีเรียสนะครับเน้นความผูกพันความเป็นพี่เป็นน้องดีกว่า
ใช่วงการควายจะได้โต
งานนี้เสี่ยดำต้องการความเป็นพี่เป็นน้องดีกว่านะครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าดึงตัวทีมชาติมาเยอะเหลือเกิน
โอ้โห
มีใครบ้างมีใครบ้าง
ทีมชาติฟุตบอลนี่ก็ เป็นบุญตาครับไม่ใช่มาดึงหรอกถือว่าเราได้ดูสเต็ปของ
แต่เขาเลี้ยงควายนะแต่เขาเลี้ยงควายนะ
นักบอล ที่เขาเลี้ยงควายมี
มีใครบ้าง
นักเตะทีมชาติ
ปิยชาติถาวพันธ์ปิยชาติถาวพันธ์
อันนี้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นพี่ไก่อยู่ในงานแน่นอน3
ครับผม
วันติดทุกคนครับฝากติดตามด้วยคนที่อยู่ใกล้
ครับ
อยู่ที่ไหนนะพี่ไก่ครับ
อำเภอเมืองมุกดาหาร
ขึ้นที่ ใกล้เคียงมุกดาหารจะมีจังหวัดอะไรบ้าง
นครพนม
อ่า
อำนาจ
ครับ
ร้อยเอ็ด
กาฬสินธุ์ใกล้
อำนาจ
สักทองในงานแน่นอนมีให้เห็นแน่นอน
ครับ
แล้วก็ จะต้องขอบคุณด้วยก็คือนี่มือจูงของเราก็คือพี่อะไรนะครับ
ประหลัด
เนี่ยพี่ประหลัด จูงควายพี่สักทองครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ประหลัดแล้วก็สักทองด้วยครับ ในบรรยากาศตรงนี้อยู่ที่ไหนครับ พี่น้อง
อำเภอกันทรวิชัย
เครดิตด้วย
งานประกวดควาย ลุ่มน้ำอะไรนะ ลุ่มน้ำชีอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบายพี่ประหลัดบ๊ายบายก่อน